สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้าง ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆในทุกๆวันกับนู๋น้ำนะคะ และคู่ที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้คู่แรกนะคะ ในศึกกระชับมิตรทีมชาตินะคะก็จะเป็นคู่อังกฤษพบกับไอซ์แลนด์นะคะ คู่นี้นะคะเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้ค่ะเพื่อนๆ มากันที่อังกฤษก่อนเลยนะคะ ฟอร์มนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ บุกไปแพ้กับเบลเยียมด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่งผลให้ห้านัดแรกในรายการนี้นะคะ พวกเขาเอาชนะคู่แข่งไปได้สองเกม เสมอหนึ่งและแพ้ไปสองเกมค่ะ เก็บไปได้ทั้งหมดเจ็ดแต้มนะคะ รั้งอันดับที่สามของกลุ่มอยู่ในขณะนี้ ส่วนผลงานการเล่นในบ้านห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้สามเกม เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งเกมค่ะเพื่อนๆ และมาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างไอซ์แลนด์ต่อเลยนะคะ ผลงานนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ บุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างเดนมาร์กด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้ห้านัดแรกในรายการนี้นะคะ พวกเขาแพ้มาทั้งหมดห้านัดรวดเลยค่ะเพื่อนๆและพวกเขายังไม่มีแต้มเลยสักแต้มนะคะ รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มอยู่ในขณะนี้ค่ะ ส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาก็แพ้มาทั้งหมดห้าเกมรวดเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าน่าผิดหวังจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่อังกฤษต่อลูกครึ่งค่ะ ผลงานของอังกฤษในระยะนี้นะคะ ในรายการนี้พวกเขาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะแต่ก็ยังดูเหนือกว่าทีมเยือนอยู่พอสมควรเลยค่ะ ทำให้เกมนี้นะคะ นู๋น้ำคิดว่าราคาเปิดมาที่อังกฤษต่อ เป็นต่ออยู่ไม่มากนะคะ นู๋น้ำจึงขอเลือกฟันธงไปที่ทางฝั่งของอังกฤษค่ะเพื่อนๆ และมาต่อกันที่คู่ที่สองที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่โปแลนด์พบกับเนเธอร์แลนด์นะคะ คู่นี้ก็เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าเหมือนกันค่ะ มากันที่เจ้าภาพอย่างโปแลนด์ก่อนเลยนะคะ ฟอร์มนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกบุกไปแพ้ให้กับเจ้าบ้านอย่างอิตาลีด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ส่งผลให้ห้านัดแรกในรายการนี้ พวกเขาเอาชนะคู่แข่งไปได้สองเกม เสมอหนึ่งและแพ้ไปสองค่ะ เก็บไปได้เจ็ดแต้ม รั้งอันดับที่สองของกลุ่มอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนผลงานการเล่นในบ้านห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้สี่เกมและเสมอไปหนึ่งเกมค่ะ มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์นะคะ ฟอร์มนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างบอสเนียมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่งผลให้ ห้า นัดแรกในรายการนี้นะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สอง เกมเสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง ค่ะ เก็บไปได้ แปด แต้ม รั้งอันดับที่ สอง ของกลุ่มอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สอง เกมและแพ้ไป เอ้ย และเสมอไป สอง เกมค่ะ ขออภัยค่ะเพื่อนๆ คู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ต่อปอปอ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมตอนนี้ถือว่าสูสีกันมากๆเลยนะคะ ใน ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมา แต่ก็ยังเป็นฝ่ายที่ทีมเยือนดูจะเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะคะ ทำให้เกมนี้นู๋น้ำมองว่าด้วยราคาที่เปิดมาให้ทีมเยือนแค่ชนะก็เพียงพอแล้ว นู๋น้ำจึงขอเลือกฟันธงไปที่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์ค่ะเพื่อนๆ และก่อนจะจบคลิปกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า นะคะ เพียงเพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่ในวันนี้นะคะ และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมา เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หรือว่าหากเพื่อนๆอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ไอ ดี นู๋น้ำ underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนาะ และนู๋น้ำจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ของนู๋น้ำนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถสอบถามไปที่แฟนเพจหรือ Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ